อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ผมได้หลวงปู่ทวดชุดนี้มา ได้มาทีเดียวกันเนี่ย เป็นร้อยองค์เลย นะครับ ผมได้มาเสร็จวันแรก ผมดูแท้แหละ ผมก็ล้าง พอล้างเสร็จเนี่ย อ่ามันคืออันเนี้ย คุณฟังไลฟ์วันนี้จบคุณจะสามารถดูปู่ทวดที่สร้าง ในปี ศูนย์กว่าที่ทันหลวงปู่ทิมได้หมด งานเนี่ยงานจาก โรงงานเดียวกัน จะทำพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่จะทำศูนย์ห้าศูนย์แปด ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เขาต้องคง ร่องรอยเดียวกันเพราะผลิตด้วยเครื่องมือเดียวกัน นะครับตอนนั้น ผมไม่รู้หรอกครับว่ารุ่นนี้เขาเรียกรุ่นอะไร แต่พอเราผมล้างปุ๊บ ในเนื้อพระเนี่ย นะครับเขาข้างใน เหลือง ข้างนอกแดงและลมดำ ซึ่งเหลืองแดงดำเนี่ย มันคือข้างในเป็นเนื้อทองเหลือง ผิว ทองเหลืองคืออะไรทองแดงผสมกับ ตะกั่ว ไอ้ทองแดงผสมกับสังกะสี ถ้าแก่ทองแดง นะข้างนอกก็จะแดงแต่ข้างในก็จะเหลือง อย่างพระพอทาพะเนียงแตกเนื้อแดงเนี่ยคุณแขวนไปข้างในก็เหลือง เหลืองแดงแล้วลมดำ ตัวหนังสือแบบเนี้ย เนี่ย เราคุ้นตาตอนแรกยังไม่ได้บล็อกนี้มาเราคุ้นตาว่าตัวหนังสือแบบเนี้ย มันเป็นตัวหนังสือ ที่อยู่ใน หลวงปู่ทวด สามเหลี่ยม อ่าหรือวอจุดเสาอากาศอ่ะมันคือตัวหนังสือแบบนี้เป็นงานของช่างแกะคนนั้นนี่อ่ะผมซื้อมาให้คุณดู ตัวหนังสืองานเดียวกันไหมครับ ใช่ตัวจะเหมือนกิ่งหลวงพ่อโสธรจะเหมือนกิ่งอาจารย์วิริยัง นะจะเหมือนพระกิ่งก้นวงเดือนในยุคปีศูนย์กว่าทั้งนั้นแหละ เพราะเขาทำจากโรงงานเดียวกันเครื่องไม้เครื่องมือเดียวกัน อ้าว ใช่ไหมปู่ทวด ถูกไหม เออ หลังตัวหนังสือตัวเดียวกันไหม ผมก็ซื้อหมดเลย แล้วผมก็นำมาแบ่งปันแฟนเพจทีแรกองค์ไม่กี่ตังค์เองเกิดดราม่าบอกว่าแบบนี้เป็นพระเก๊ไม่มีการสร้างอุปโลกการเอามาเล่น ผมบอกนะผมไม่ได้ทำเอง พระมีพระไม่มีการสร้างแล้วแล้ว ถูกไหม แล้วใครที่จะสามารถไปทำเนื้องานเดียวกับช่างคนนั้นได้อะ พระเก๊ผมรู้ว่าทำโดยการถอดซิลิโคน แล้วคุณเอาตัวแม่แบบนี้จากไหนมาถอด เมื่องานเขาไม่เหมือนใครเลยอ่ะ อันนี้แน่นอนไม่ใช่งานถอด ประกอบกับบอกแบบเนี้ย มีเยอะคุณเชื่อไหมครับในในครั้งเดียวกันน่ะมีคนซื้อไปล้างออกมามีกระไหล่ทองด้วย และที่ได้มาตอนนั้นน่ะมีนี่ด้วยอาเขาบอกว่านี่แบบเนี้ย เป็นงานร้านทองทำให้ตายเถอะโรบิน กลับไปถามที่วัดช้างให้นะว่าใครเป็นคนออกทุนทำเหรียญ ร้านทอง แน่นอน ขนาดเหรียญสองพันห้าร้อยอ่ะ ทางวัดยังไม่ได้ออกทุนเลย ร้านทองคนออกทุนให้ เห็นไหมฮะฟังเขาเล่าเอามาตีความในด้านลบ บอกแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย นะมีเยอะแยะ ไม่ใช่ปู่ทิมหรอกไม่ทันปู่ทิมหรอก ไม่ได้เถียงแต่แบบนี้ไม่ได้เก๊แบบนี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ทันปู่ทิมก็ไม่ได้เถียง แต่ชีวิตเห็นกี่แบบอะ แต่แบบที่ทันปู่ทิมก็คือแบบนี้ นี่ มันคนละอันกัน ถ้าคุณเห็นเยอะๆคุณจะเข้าใจ เนี่ยอันเนี้ยมันคนละอันกัน มันคนละบล็อกกับไอ้ที่เลี่ยมทองเหลืองไอ้เลี่ยมทองเหลืองนี่ก็แท้ด้วย แต่ไอ้แบบนี้ไม่ใช่ศูนย์แปด แต่ไอ้แบบศูนย์แปดอะคือแบบนี้ แต่พอได้แบบนี้มาประยัดขายเป็นศูนย์แปดมันก็ไม่ตรงปีมันก็ไม่ได้แต่ที่แบบศูนย์แปดมีสร้างไหมมีก็แบบนี้ไง ซึ่งแบบนี้มันก็คือลมเดียวกับแบบนี้ไง ลมเดียวกับแบบนี้ไง ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ถูกแล้วแต่ไอ้แบบนี้มันไม่เก๊ไอ้แบบนี้มันคือครั้งแรก เนี่ยคือ หลวงปู่ทวดพิมพ์เล็ก รุ่นแรก ของวัดช้างให้ ที่แรกจริงๆ บอกโอ้ยไป search Google แล้วหลังแบบนี้ไม่มีไอ้หลังแบบนี้มันคืองานเดียวกับนี่เลย อ่าบอกที่เขาเล่นกันต้องเป็นอีกหลังหนึ่งอ๋อไม่เป็นไร เพราะในถุงนี้ที่ได้มาพร้อมกันก็มีหลังแบบที่คุณว่าด้วยคือหลังตัวหนังสือเขาเรียกว่าณใหญ่อันนี้ณเล็กณตัวเล็กอันนี้ณตัวใหญ่ ลายมือเดียวกัน เส้นรอบวงเดียวกัน เส้นรอบวงก็คือตัวตัดเดียวกันนะเพราะเส้นรอบวงเดียวกัน เห็นไหม คืออะไรฝั่งนี้ โค้งฝั่งนี้ตรงฝั่งนี้โค้งฝั่งนี้ตรงประกบกันสนิท ตัวตัดเดียวกันพระทำพร้อมกัน อืมพระทำพร้อมกัน ผมไม่ใช่คนสายตรงสายตึงอะไรอะแต่ผมบอกว่าเนี่ยคือปู่ทวดพิมพ์เล็กปีศูนย์แปดรุ่นแรกจะก่อนศูนย์แปดก็ได้ และถ้าใครบอกเก๊นะเปิดโต๊ะดีเบตกับผมได้เลย คือเราไม่ต้องเป็นสายตรงสายแตงอะไรหรอกแค่เรารู้ว่างานของโรงงานเนี้ย เป็นแบบไหนในแต่ละช่วงปีพศ เหลืองแดงดำบัวอ้าวเนี่ยคุณอยากดูเก๊ไหม เก๊ลายมือเดียวกันไหม เนี่ยถอดมาความคมเท่ากันไหม ลมเป็นลมร้อนหรือลมเย็น ลมเนอะเนอะเป็นลมเย็นไม่ใช่ยมลมร้อนไม่ใช่ปีศูนย์กว่า อ้าว อืม ตัวหนังสือถอดตื้น ผิวเหมือนกันไหม ไม่เหมือนแล้วคุณไปดูอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ปีห้ากว่า ตัวหนังสือฟอนต์เดียวกันไหม นี่ขนาดเขาถอดด้วยนะ ฉะนั้นแล้วคนละปีตัวหนังสือไม่ใช่ฟอนต์เดียวกัน นะครับผมบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์เล็ก รุ่นแรก ผมไม่ใช่สายตรงแต่ผมหยิบมาปุ๊บก็งานมันตรง ถูกป่ะของเก๊มันต้องถอดเอาว่างี้ดีกว่ามียุคหลังๆไม่ใช่มียุคเดียวนะ อ่ะนี่ ยังมียุคหลังออกมาอีก เป็นงานของคนเดียวกันแกะแต่ทว่า เห็นไหมฮะ ก็เป็นพิมพ์หลังๆขึ้นมาอีก มีคุณต้องมีเยอะๆคุณถึงจะเข้าใจอ่ะแบบเนี้ย ก็ยังรู้ว่าเป็นลายมือคนเดียวกัน แต่ทว่า ศูนย์แปดไหมล่ะ นะงานชิดกับ แบบนี้ไหมล่ะ ไม่ชิด ชิดชิดกันน่ะคือแบบนี้ ทำในเวลาเดียวกันน่ะเขาจะได้อะไรที่มันใกล้เคียงกันให้คุณเขียนชื่อตัวเองในกระดาษ วันนี้ สองบรรทัดคล้ายกัน ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งให้คุณมาเขียน อีกสองบรรทัด ตัวหนังสือจะแตกต่างกัน แม้เป็นลายมือคุณก็เหมือนกันสมองมันสั่งงานต่างกัน เนี่ยพอหลังๆเป็นไง ยืดเลย เอาบล็อกหลังๆมาทำ เนี่ยตัวหนังสือจะเริ่มบล็อกจะเริ่มยืดจะเริ่มพังแล้ว นะครับฉะนั้นผมไม่ใช่สายตรงสายเติงอะไรเลย แต่ผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ย เวลาผมอยากจะรู้อะไร ผมซื้อครับผมไม่มโน นะผมซื้อทุกอย่างมารวม อ่าใครบอกอาจจะแบบนั้นสำหรับผมไม่มีอาจจะซื้อมารวมไว้เลย มารวมจนหมดแล้วจึงรู้ว่าเออแบบเนี้ย ไม่ใช่ปีศูนย์แปด อ่าแต่แบบเนี้ยคือปีศูนย์แปด แบบทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่เนี้ย อ่ะนะครับผมบอกเลยว่าแบบเนี้ย คือรุ่นแรก เป็นหลวงปู่ทวดที่ออกที่วัดช้างให้ ศูนย์แปดหรือก่อนศูนย์แปดด้วย เป็นรุ่นแรก แค่เจอน้อยไง อ่าแล้วเรามาคุยว่าทำไมน้อย มันมีเหตุผลตามมาอีกนะว่าทำไมน้อยเอา นะครับ ที่น้อยเพราะว่า ไอ้ที่ผมได้มาเนี่ยจมูกไม่แตก แต่ถ้าคุณไป search Google นะ จมูกจะแตกหมด เพราะอะไรการตั้งแท่นปั๊ม ปั๊มพระนาคปกหรือปั๊มพระยิ่งเล็ก บล็อกจะยิ่งแตกง่าย คุณเห็นไหมนาคปกปู่โต๊ะพระนาคปกอะแตกหมดอะบล็อกแตกบล็อกร้าวหมดอะ คือยิ่งเล็กแท่นปั๊มเนี่ยตัวใหญ่ เวลากระแทกบล็อกจะยิ่งแตกง่ายชำรุดง่าย ฉะนั้นเล็กจึงทำได้น้อย กว่าใหญ่อยู่แล้ว เมื่อสร้างได้น้อย การพบเห็น ก็น้อยกว่าใหญ่ แต่ถ้าคุณดูในเนื้องานเนี่ยเนื้องานคือปีศูนย์แปด เป็นอย่างน้อยตรงปี นะครับ ผมก็ซื้อหมดอ่ะกี่ร้อยผมก็ซื้อหมด เพราะอะไร ผมซื้อวอจุดองค์เท่าไหร่เป็นแสน เนี่ยแบบเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ยผมซื้อมาเท่าไหร่สองหมื่น แต่แบบนี้มีคนมาขายผม ตอนนั้นหลักร้อย ผมจะรออะไรล่ะพ่อ นะฮะ แต่เวลาผมเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ย คนไม่เคยเห็นทำไมต้องบอกว่า นะฮะ ไม่แท้ไม่มีในสารระบบ คนจะพูดคำนี้ได้คุณต้องเป็นคนสร้าง แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนสร้างผมอยากให้คุณทำความเข้าใจกับเทคโนโลยีในแต่ละปีพศ โอเคไหมครับ และตอนนี้ จากประมาณสักสี่ร้อยองค์อะ เหลืออยู่เท่านี้ ผมถามถ้าเป็นพระเก๊นะคุณไปเดินซื้อที่ไหนมันก็ต้องมี นะฮะและ มีกระไหลทองอย่างที่ผมบอกอะพระแท้เขาจะมี นะฮะ หลายแบบ ซึ่งพระเก๊ไม่ทำหลายแบบมันทำแบบเดียว เนี่ยเห็นไหม และกระไหลทองแบบนี้ตรงกับอะไรตรงกับเหรียญปู่ทวดป่ะ ปู่ทวดเสมารุ่นสามกรรมการกระไหลแบบนี้ป่ะ นะ ปู่ทวดรุ่นสามปู่ทวดรุ่นสี่กระไหลแบบนี้ป่ะกรรมการน่ะ นะครับอ้าว เนี่ยฉะนั้นเวลาผมทำวิจัยผมจะมีทั้งย้อนยุค มีทั้งเก เนี่ยมีทั้งเก นะครับเวลา เราจะมาคุยเรื่องพระกันเราก็ต้องมีทุกอย่างแบบนี้ และเป็นสลาตาแล้วที่ทำน้อยสุดไม่ค่อยเจอก็เป็นหน้าปู่ทวดหลังนางกวัก นะครับแท้ทั้งหมดอ่ะไม่มีเก๊หรอกเนี่ยเป็นงานแกะบล็อกสดหมด อ่ะใครอยากได้กดเก้ามาเดี๋ยวผมคัดสภาพเดียวกันให้ห้าองค์ ไม่ต้องไปเสีย เป็นหมื่นๆ พุทธคุณเท่ากัน นะ ไม่ใช่เท่ากันอย่างเดียว พอรู้แล้วอะแบบนั้นต้องเสียหลายหมื่นอะแบบนี้หลักพันคนจะมาซื้อแบบนี้หมดด้วยแต่ก็ไม่มีให้ซื้อหรอกครับ ก็จริงนะคุณไปเดินหาก็ไม่เจอ นะครับเป็นหลวงปู่ทวด รุ่นพิมพ์เล็กรุ่นแรก ห้าองค์องค์ละนะฮะ สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาท มีให้ห้าองค์ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะหาให้ไม่ได้ปัญหาเกิด นะชุดนี้คือมีมาครั้งเดียวก็ไม่ไม่มีมาอีกเลยหมด อ้าวเจ็ดองค์โอเคแอดมินตรงนี้ นะครับจัดให้แฟนเพจเจ็ดองค์ที่เหลือเก็บ นะครับก็ พี่ไม่ต้องไปเดินห้างผมให้พี่ไปหาคนสร้าง ไปสืบค้นจากละแวกใกล้วัด นะครับเราไปถามคนที่ไม่อยู่ในการสร้างแล้วก็ไม่ไม่ได้เข้าใจวิวัฒนาการสร้างพระไม่มีประโยชน์ ทุกวันนี้ที่พระเครื่องมันผิดเพี้ยนเนี่ย ก็เพราะแบบนี้แหละครับ นะฮะ เพราะว่าเราอะไปให้ความสำคัญไปยกให้คนที่รู้พระน้อยเนี่ย นะฮะ พระมีเล่นกันหมื่นแบบเอาง่ายๆคุณไปดูในกระดานเว็บยูอะ อมูเลตอะ มีพระให้ลงขายในกระดานกันกี่พันกี่หมื่นรายการ แล้วถามจริงๆคุณลองไปเดินดิคุณไม่ต้องไปถามนะว่าเขาเล่นอะไรกันบนนั้นน่ะ คุณลองไปถามเซียนเหล่านั้นดู ว่าเขาดูพระเป็นกี่แบบเขาเล่นพระเป็นได้กี่แบบ คนเก่งๆจริงก็อาจจะมีแต่คนเก่งๆจริงอ่ะเขาจะไม่ตีอะไรเกโมซั่ว ซึ่งทุกวันนี้คุณฟังคนอยู่ไม่ถึงสิบคน แล้วยกว่าเขาเป็นคนที่ผู้รอบรู้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้เอง หรือเป็นคนที่เล่นพระมานานคุณจะรู้ว่านะเขารู้รอบรู้จริงอย่างที่เราคิด หรือเปล่า ทะเลซุงเองน่ะเรื่องราวของประสบการณ์ทะเลซุงอ่ะเขามาเกิดขึ้นตอนปีสามสิบฟ้า ที่มีพายุถล่ม นะฮะแล้วซุงไหลออกมาจากป่าแล้วคนน่ะนะครับโดนพัดไปกับซุงพระน่ะมีมาก่อนตอนทำไม่ได้ชื่อทะเลซุง ใครบอกว่ารุ่นนี้ชื่อทะเลซุงอ่ะเขามาตั้งทีหลัง เกิดประสบการณ์น่ะลอยคออยู่กับต้นซุงไม่โดนต้นซุงทับตายรอดมาได้เพราะแขวนปู่ทวด ก็เลยไปตั้งชื่อว่าทะเลซุงแต่ตอนที่หลวงปู่ท่านทำมาท่านไม่ได้ตั้งชื่อ ว่าทะเลซุงครับ อ่าอันนี้อยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจ เนี่ยบางคนพูดทะเลซุงทะเลซุงก็ฟังเข้ามาแบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของคำพูดเหล่านี้มันคืออะไรง่ายๆพิสูจน์คำพูดก่อน อ่าแล้วเราค่อยมาทำความเข้าใจกับพระแต่ถ้าเราฟังโดยเราไม่เราไม่พิสูจน์ ว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันเป็นมายังไงเนี่ยเราจะทำความเข้าใจกับพระไม่ได้ โอเคจบเรื่องปู่ทวดในคอร์สวันนี้